มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แห่แชร์สนั่นแม่ค้าขายไก่ทอด นี่มันลิซ่าแบล็คพิงค์เรียกว่าเป็นใครก็ต้องหยุดดูนะคะ หลังเพจเพจหนึ่งได้โพสต์ภาพแม่ค้าไก่ทอดระบุว่า ไก่ทอดตลาดนัดวัดไผ่เงินกรุงเทพทำเอาหลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเพราะว่าแม่ค้าสาวรายนี้นะคะหน้าคล้ายกับลิซ่าแบล็คพิงค์ค่ะ คอมเมนต์ของชาวโซเชียลบอกว่าไก่ยืนกินหรือเปล่าครับ แว็บแรกก็คือเพลงไรอีกลิซ่าไก่ทอด ถ้าไปเยาวราชหมดตั้งแต่น้ำมันยังไม่ร้อน ขยันจริงๆ เพิ่งจะปล่อย เอ็ม วี ไม่กี่วันมาขายไก่ทอดต่อเลย ฮ่าฮ่าฮ่า แต่ว่าถึงอย่างไรก็ตามนะคะ ชาวโซเชียลได้แชร์ภาพสาวขายไก่ทอดรายดังกล่าวไปกว่า สองพัน กว่าครั้งแล้วค่ะ แห่แชร์กันสนั่นแม่ค้าไก่ทอดนี่มันลิซ่าแบล็คพิงค์ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ